โปแลนด์เนี่ยส่งเครื่องบินรบของตนเองและพันธมิตรออกปฏิบัติการหลังจากที่รัสเซียทำการโจมตีทางอากาศในยูเครนตะวันตกใกล้ชายแดนโปแลนด์ตั้งใจให้ใกล้เข้ามาเหมือนกับว่ารัสเซียจะทำอะไรก็ได้ มาตรการนี้เป็นการดำเนินการป้องกันเพื่อรักษาความปลอดภัยของน่านฟ้าโปแลนด์ท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้น ฝ่ายบัญชาการการปฏิบัติการของกองทัพโปแลนด์ประกาศว่ามีการเปิดใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดิน และระบบเรดาร์ลาดตระเวนระดับสูงด้วย โปแลนด์ตั้งรับระบบเรดาร์แล้วก็การ scramble signal ซึ่งเป็น signal สัญญาณ ซึ่งจะป่วนไม่ให้เครื่องบินรบของรัสเซียสามารถปฏิบัติการได้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินก็มีทีนี้ถ้าคุณย้อนกลับมาดูเหตุการณ์รอบที่ผ่านมาก็คือว่าเครื่องบินรบรัสเซียเนี่ยบินเข้ามา คือมันมีทั้งโดรนด้วยก่อนหน้านี้เขาส่งโดรนเข้ามาด้วย โดรนรัสเซียเนี่ยพยายามส่งเข้ามาถึงแม้กระทั่งในกรุงวอร์ซอ เป็น precautionary measure หลังจากนี้ซึ่งเขาจะเข้มข้นมากขึ้น ถ้ารัสเซียยิงขีปนาวุธและส่งโดรนเข้ามาในพื้นที่ในด้านยูเครนตะวันตก ซึ่งใกล้ชายแดนโปแลนด์มากขึ้น โปแลนด์เนี่ยเขาจะใช้วิธีการ scramble jets หรือส่งเครื่องบินรบขึ้นนะด้วยเหตุผลหลักๆ ก็คือป้องกันน่านฟ้าของโปแลนด์เป็น airspace protection ขีปนาวุธและโดรนของรัสเซียบางครั้งบินใกล้หรือหลุดเข้ามาในน่านฟ้าของสมาชิกนาโตอย่างโปแลนด์เขาจะปล่อยให้เกิดขึ้นแบบนี้บ่อยครั้งมากกว่านี้ไม่ได้ โรมาเนียก็โดนรุกคืบเช่นนี้ และปูตินตั้งใจทั้งนั้น การสั่งให้เครื่องบินขึ้นเพื่อสกัดตรวจสอบว่ามีภัยที่มีการคุกคามเข้ามาในน่านฟ้าเนี่ยโปแลนด์และโรมาเนียณเวลานี้พร้อมปฏิบัติการ มาตรการความปลอดภัยเชิงป้องกัน precautionary measure โปแลนด์เนี่ยไม่ได้โจมตีรัสเซีย แต่ว่าเปิดระบบเรดาร์เพื่อป้องกันภัยทางอากาศ และให้เครื่องบินรบบินลาดตระเวนดู เพื่อเตรียมพร้อมหากขีปนาวุธโดรนหลงเข้ามาในดินแดนฝั่งโปแลนด์นั้นโรเมเนียโปแลนด์รับมือแล้วอย่างนี้นะ มีฮังการีคนเดียวซึ่งภักดีกับปูตินก็ไม่เป็นไรแต่เช็คขยับไปขยับมาเช็คนี่เขาดูท่าทีของทรัมป์เป็นหลัก การแสดงท่าทีทางการเมืองและของพันธมิตรนาโต้ก็สำคัญนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าณเวลานี้จะทำอะไรปูตินได้มากนะฮะโปแลนด์เคยใช้ Article 4 นะครับมาแล้วหลังเกิดเหตุขีปนาวุธที่หลงเข้ามาในโปแลนด์ในปี 2022 นะครับก็ปรึกษาหารือแบบนี้ในสมัยนั้นขีปนาวุธของรัสเซียก็เข้ามา บริเวณชายแดนรุกล้ำเข้ามา ในแบบที่รัสเซียไม่ได้ระมัดระวังเลย ขั้นตอนซึ่งเป็นหัวใจของมาตรา 5 ของนาโต้ก็คือว่าถ้าหนึ่งประเทศถูกโจมตีสมาชิกต้องมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือโดยที่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องเสนอด้วยที่จะช่วย ถ้าเป็นอุบัติเหตุเช่นขีปนาวุธหลงเป้าเข้ามาผิด ส่วนใหญ่นาโต้จะเลือก Article 4 หารือเพื่อที่จะพูดคุยกันเท่านั้น การหารือระหว่างสมาชิกเนี่ยจะเกิดขึ้นกรณีที่รัสเซียยังถูกตีความว่าไม่ได้ตั้งใจยิงโดรนหรือยิงขีปนาวุธเข้ามาเป็นความผิดพลาดเฉยๆหรือเครื่องบินรบบินเลยเข้ามาแล้วก็บินออกไปแป๊บเดียว ถ้าเป็นอย่างนั้นใช้มาตรา 4 แต่รอบนี้โดรนรัสเซียก็เข้ามาในโปแลนด์เยอะมากนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่แค่มาตรา 4 และอีกสักพักอาจจะเป็นการดึงไปสู่การที่จะใช้มาตรา 5 ซึ่งอันนั้นก็สนุกแน่ ผลที่ตามมาคือระดับต่ำนะฮะ ถ้าเป็นอุบัติเหตุนาโต้ก็จะเสริมกำลังส่งระบบป้องกันเพิ่มไม่มีการประกาศสงคราม ถ้าเป็นระดับสูงคือตั้งใจโจมตีเนี่ยสมาชิกนาโต้ก็อาจจะต้องใช้วิธีการโจมตีฐานยิงในรัสเซียไปเลย คนก็อยากเห็น ผมไม่รู้ว่าเห็นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มีคนอยากเห็นเยอะที่ฐานยิงในรัสเซียเนี่ยถูกถล่มโดยกำลังของฝั่งทั้งโปแลนด์ทั้งอังกฤษ และแม้กระทั่งเอสโตเนีย ซึ่งอาจจะจิ๋วมาก ซึ่งอาจจะไม่มีศักยภาพในการทำแต่ว่าอาจดึงประเทศอื่นเข้ามามีส่วนร่วมในการทำโจมตีฐานยิงในรัสเซียเนี่ยก็จะยกระดับความขัดแย้งไปสู่สถานการณ์ซึ่งจะเป็นสงครามใหญ่ในทวีปยุโรป เราจะได้เห็นอะไรซึ่งมันน่ากลัวไปกว่านี้หรือไม่ ผมคิดว่าเห็นแต่ว่าเราไม่ได้เห็นสงครามโลกคำว่าสงครามโลกเนี่ยผมใช้ในกรณีที่มีการรบกันข้ามทวีปนะฮะประเภทอเมริการบกับจีน อเมริการบกับรัสเซียอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นสมัยสงครามโลกที่2คืออเมริการบกับเยอรมัน แต่ว่าในกรณีของสิ่งที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันคือปูตินเนี่ยเหมือนกับส่งยุงมาบินว่อนนะในอากาศของประเทศอื่นๆ แล้วเขาต้องมานั่งตบยุงมานั่งสอยโดรน มานั่ง scramble signal มานั่งลาดตระเวนดู jet fighter jet ของรัสเซีย ซึ่งตั้งใจบินเข้ามาแล้วก็วกออกไปอะไรอย่างนี้ถ้าปูตินโจมตี cyber attack ท่าอากาศยานหลายแห่งในยุโรปเป็นความสนุกสนานส่วนตัว แล้วทำแค่นี้ก็แค่นี้ แต่ถ้าปูตินทำมากกว่านี้ จะมี payback ที่นำไปสู่การโค่นปูติน แล้วไม่ใช่เรื่องง่ายด้วย แต่คุณอย่าคิดว่าผู้นำประเทศต่างๆ เหล่านี้ในยุโรปเนี่ยเขาไม่ได้คิดสิ่งที่ผมคิด นะเพราะฉะนั้นเกมนี้มันใหญ่